สิบสองตะกร้าเล่มหนึ่งตอนที่เก้า สวมหมวกเหล็กแห่งความรอด ข้อพระคัมภีร์เจเนซิสบทที่สองข้อเก้าข้อสิบเจ็ด บทที่สามข้อหกถึงข้อเจ็ด สองโครินธ์บทที่หนึ่งข้อสิบสอง เอเฟโซบทที่หกข้อสิบเจ็ด บทที่สี่ข้อยี่สิบสาม โรมบทที่สิบสองข้อสอง บทที่แปดข้อห้าถึงข้อหก หนึ่ง ในสวนเอเดนมีต้นไม้แห่งชีวิตและต้นไม้แห่งความรู้ดีและชั่ว วงเล็บเปิด ต้นไม้ที่แยกความดีและความชั่ว สามารถแปลเป็น ต้นไม้แห่งความรู้ดีและชั่ว หรือต้นไม้ที่ให้รู้ความดีและความชั่ว วงเล็บปิด พระเจ้าทรงสั่งอาดามว่า บรรดาผลไม้ทุกอย่างในสวนนี้เจ้ากินได้ทั้งหมด เว้นแต่ผลของต้นไม้ที่ให้รู้ความดีและความชั่วนั้น เจ้าอย่ากินเป็นอันขาด ถ้าเจ้าขืนกินในวันใด เจ้าจะตายในวันนั้น ประการนี้แสดงให้เราเห็นว่าต้นไม้สองต้นนี้อยู่ตรงข้ามกันอย่างไร ด้านหนึ่งมีต้นไม้แห่งชีวิต ด้านหนึ่งมีต้นไม้ที่ให้รู้ความดีและความชั่ว คือต้นไม้ที่นำไปสู่ความตาย พูดได้ว่ามีต้นไม้แห่งชีวิตต้นหนึ่ง และมีต้นไม้แห่งความตายต้นหนึ่ง เมื่อมนุษย์กินผลไม้ของต้นไม้ที่ให้รู้ความดีและความชั่ว ผลลัพธ์ก็คือความตาย เราเห็นว่าหลังจากอาดามกับฮาวาได้ทำความผิดบาปแล้ว มีผลกระทบกระเทือนที่ใหญ่ที่สุดบนตัวของพวกเขา นั่นคือพวกเขาได้รับความรู้แล้ว เมื่อพวกเขาได้กินผลไม้จากต้นไม้ที่ให้รู้ความดีและความชั่วแล้ว พวกเขาก็ได้รู้จักความดีและความชั่ว หรือพูดอีกนัยหนึ่งว่า ผลกระทบกระเทือนของการตกต่ำที่เกิดขึ้นในด้านจิตใจของมนุษย์ และผลลัพธ์ทางทัศนะภายใน ประการแรกของการตกต่ำที่อยู่บนตัวของมนุษย์ ก็คือหัวสมองของมนุษย์ใหญ่ขึ้นกว่าแต่ก่อน ก่อนที่มนุษย์จะตกต่ำไป มนุษย์มีความคิด และมนุษย์ก็มีหัวสมองด้วย แต่หลังจากที่มนุษย์ได้ตกต่ำแล้ว ความคิดของมนุษย์และหัวสมองของมนุษย์ส่วนใหญ่ ไม่ใช่ส่วนที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ตั้งแต่เดิม และไม่ใช่ส่วนที่พระเจ้าต้องการตั้งแต่แรกด้วย เพราะฉะนั้นเปาโลจึงกล่าวในเอเฟโซบทที่หกข้อสิบเจ็ดว่า และสวมหมวกเหล็กแห่งความรอด จะเห็นได้จากที่นี่ว่าหัวสมองของมนุษย์จำเป็นต้องได้รับความรอด หลังจากที่หลายคนได้เชื่อองค์พระเยซูเจ้าแล้ว ทั้งชีวิตและการดำเนินชีวิตของเขาได้เปลี่ยนไปจริงๆ แต่ว่าหัวสมองของหลายคนยังไม่ได้รับความรอด ถ้าศีรษะไม่ได้รับความรอด เมื่อถึงเวลาสู้รบฝ่ายวิญญาณ หัวสมองไม่มีอะไรปกปิดไว้ ก็ไม่มีทางจัดการกับซาตานได้ ฉะนั้นการสวมหมวกเหล็กแห่งความรอดนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง นั่นคือการได้รับความรอดของหัวสมอง เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ในท่ามกลางบุตรทั้งหลายของพระเจ้ามีปัญหาที่ลำบากมากอยู่อย่างหนึ่ง นั่นคือท่านสามารถพบกับคนที่ใจดีมาก และท่านก็สามารถพบกับคนที่การประพฤติไม่เลวด้วย แต่ว่าพวกเขากลับมีหัวสมองแห่งสิ่งทรงสร้างเก่า หรือพูดอีกนัยหนึ่งว่าชีวิตของพวกเขาเป็นชีวิตของพระคริสต์ แต่หัวสมองของเขาเป็นหัวสมองของอาดาม เมื่อเป็นเช่นนี้จึงทำให้พวกเขาไม่สามารถที่จะเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ ดังนั้นท่านจะวัดดูว่าชีวิตฝ่ายวิญญาณของคนคนหนึ่งเป็นอย่างไรนั้น ท่านเพียงแต่วัดดูว่าหัวสมองของเขาเป็นอย่างไร มนุษย์ได้รับความรอดให้หลุดพ้นจากหัวสมองของเขามากเท่าใด เขาก็หลุดพ้นจากอาดามมากเท่านั้น มนุษย์ได้รับความรอดให้หลุดพ้นจากหัวสมองของเขามากเท่าใด เขาก็หลุดพ้นจากการสร้างเก่ามากเท่านั้น ท่านมีชีวิตอยู่ในสิ่งทรงสร้างเก่า หรือมีชีวิตอยู่ในสิ่งทรงสร้างใหม่นั้น มีข้อแบ่งแยกอยู่ประการหนึ่ง นั่นคือต้องดูว่าหัวสมองของท่านอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าเป็นอย่างไรกันแน่ สอง สองโครินธ์บทที่หนึ่งข้อสิบสองกล่าวว่า เราได้ประพฤติตัวในโลกไม่ใช่ตามความฉลาดของเนื้อหนัง แต่ตามพระคุณของพระเจ้า ดังนั้นจึงต้องขอให้พระเจ้าทรงประทานพระคุณช่วยพวกเราทุกคนที่ตั้งตัวเป็นคนที่ฉลาด ทุกคนที่ใช้อุบาย และทุกคนที่ยกย่องตัวเองเป็นคนวิเศษ เราจำต้องเห็นว่าหลักการในการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเรานั้น เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ไม่ใช่ตามความฉลาดของเรา ตามพระคุณของพระเจ้า ไม่ใช่ตามความฉลาดของเรา นี่คือสถานที่ที่เราต้องเรียนตอนเรียนนี้ ยกตัวอย่างเช่น มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่ง วางไว้ตรงหน้าของท่าน ท่านไม่รู้ว่าควรจะทำหรือไม่ควรทำ ท่านไม่รู้ว่าทำอย่างไรจึงจะถูกต้อง ท่านก็คิดโน่นคิดนี่ คิดซ้ายคิดขวา คิดว่าถ้าข้าพเจ้าทำอย่างนี้จะมีผลลัพธ์อย่างนี้ และถ้าข้าพเจ้าทำอย่างนั้นก็จะมีผลลัพธ์อย่างนั้น ถ้าข้าพเจ้าพูดอย่างนี้ ผู้อื่นจะพูดอย่างนั้น และถ้าข้าพเจ้าพูดอย่างนั้น ผู้อื่นก็จะพูดอย่างนี้ ดังนั้นข้าพเจ้าจะต้องมีความฉลาดสักหน่อย ทำอย่างไรจึงจะมีความฉลาดเล่า คือว่าเมื่อข้าพเจ้าจะพูดสักประโยคหนึ่ง หรือว่าข้าพเจ้าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง จะต้องเจอกับปัญหาน้อยที่สุด จะต้องหลีกเลี่ยงการต่อต้านให้มากที่สุด แต่ท่านลืมแล้วว่า บุตรทั้งหลายของพระเจ้ามีชีวิตอยู่บนโลกนี้ ไม่ใช่ตามความฉลาดของเนื้อหนัง เราเป็นคริสเตียนนั้นง่ายเหลือเกิน เพียงแต่ถามแค่ประโยคเดียวเท่านั้นคือ ข้าแต่พระเจ้า พระองค์จะให้ข้าพเจ้าทำอย่างไร เราจะต้องรู้ว่าต้นไม้ที่ให้รู้ความดีและความชั่วในสวนเอเดนนั้น วันนี้ยังถูกปลูกอยู่ในท่ามกลางบุตรทั้งหลายของพระเจ้า บุตรทั้งหลายของพระเจ้ามากมายยังคงกินผลไม้จากต้นไม้ที่ให้รู้ความดีและความชั่วตลอดทั้งวัน แต่ไม่กินผลไม้จากต้นไม้แห่งชีวิต พวกเขายังคงถามอยู่ตลอดเวลาว่าจะทำอย่างนี้ดี หรือว่าจะทำอย่างนั้น ทั้งหมดล้วนเป็นคำถามของความรู้ดีและชั่ว เปาโลบอกกับเราว่า วันนี้เรามีชีวิตอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้านั้นง่ายเหลือเกิน เราไม่ใช่ตามความฉลาดของเนื้อหนัง แต่ตามพระคุณของพระเจ้า เรารับผิดชอบเพียงเรื่องเดียว นั่นคือปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเท่านั้น สาม โรมบทที่สิบสองข้อสองกล่าวว่า แต่จงเปลี่ยนแปลงโดยการเปลี่ยนใหม่ของความคิด เพื่อท่านทั้งหลายจะได้พิสูจน์จนรู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบ และอะไรครบสมบูรณ์ พวกเราทุกคนจะต้องจำเอาไว้ว่า สิ่งที่เรารับผิดชอบก็คือ การปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระเจ้า สิ่งที่พระเจ้ารับผิดชอบก็คือผลลัพธ์ทั้งหมด หลังจากที่เราได้ปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้ว เราไม่รับผิดชอบในการหาทางออกที่สะดวก ถ้าพูดถึงความสะดวกแล้ว พระบุตรของพระเจ้าอยู่บนโลกนี้ไม่มีความสะดวกมากที่สุด แต่พระองค์รับผิดชอบในการปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระเจ้า และพระเจ้าทรงรับผิดชอบในความสะดวกของพระองค์ การที่เราพูดว่าความฉลาดของคริสเตียนนั้นไม่มีประโยชน์อะไร ไม่ใช่ให้คริสเตียนไปทำเรื่องที่โง่เขลา ความฉลาดของคริสเตียนไม่มีประโยชน์อะไรในพระหัตถ์ของพระเจ้าฉันใด ความโง่เขลาของคริสเตียนก็ไม่มีประโยชน์อะไรในพระหัตถ์ของพระเจ้าฉันนั้น พระเจ้าไม่อาจใช้ความโง่เขลาของเรา ซึ่งเหมือนกับที่พระองค์ไม่อาจใช้ความฉลาดของเรา ไม่ได้หมายความว่าเรื่องโง่เขลาทั้งหมดล้วนถูกต้องทั้งนั้น แต่หมายความว่าเรื่องทั้งหมดที่มาจากน้ำพระทัยของพระเจ้านั้นล้วนถูกต้องทั้งสิ้น เราจะต้องแยกสิ่งนี้ ไม่ใช่ว่าเมื่อข้าพเจ้าพบใครสักคนที่แกล้งพูดโง่ๆสักสองสามประโยคก็จะถูกต้อง ไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าแกล้งไปก่อเรื่องสักอย่างก็จะถูกต้องแล้ว แต่ว่าท่านจะต้องรับผิดชอบในการปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ถ้าพระเจ้าต้องการให้ข้าพเจ้าทำ ข้าพเจ้าก็ทำ ส่วนผลกระทบกระเทือนที่เกิดขึ้นหลังจากที่ได้ทำเรื่องนี้ไปแล้วนั้น เป็นเรื่องของพระเจ้าไม่ใช่เรื่องของข้าพเจ้า เหตุฉะนั้นเราจึงต้องขอให้พระเจ้าทรงช่วยเราให้หลุดพ้นจากหัวสมองของเราเอง ให้เราสวมหมวกเหล็กแห่งความรอด เมื่อเราเจอกับเรื่องอะไร อันดับแรกก็คือ สารภาพกับพระเจ้าว่า ข้าแต่พระเจ้า หัวสมองของข้าพเจ้า และความฉลาดของข้าพเจ้า ไม่ใช่หลักการในการดำเนินชีวิตคริสเตียนของข้าพเจ้า เรื่องทั้งหมดที่ข้าพเจ้าเป็นคริสเตียน คือการแสวงหาน้ำพระทัยของพระองค์ สิ่งนี้ไม่ใช่ให้ท่านแกล้งทำตัวเป็นคนปัญญาอ่อน เป็นคนโง่เขลา พูดแล้วพูดอีกว่า พูดแล้วพูดอีกว่า พระเจ้าไม่อาจใช้คนโง่เขลา เหมือนกับที่พระเจ้าไม่อาจใช้คนฉลาด เราหมายความว่าเรามีชีวิตอยู่บนโลกนี้ ไม่ใช่ตามที่หัวสมองของเราคิด แต่จะต้องพิสูจน์จนรู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าว่า อะไรดี อะไรเป็นที่ชอบ และอะไรครบสมบูรณ์ หัวสมองของคนบางคนพูดได้ว่าเป็นหัวสมองของพ่อค้า เมื่อเขาเจอกับเรื่องอะไร อันดับแรกก็คือ เขาจะเฝ้าคำนวณว่าเขาจะได้หรือเสีย เรื่องราวธรรมดาทั่วไปเป็นอย่างนี้ เรื่องราวฝ่ายวิญญาณก็เป็นอย่างนี้ด้วย หัวสมองชนิดนี้จะต้องได้รับคำเตือน ในเรื่องราวฝ่ายวิญญาณ ปัญหาไม่ใช่ว่าส่วนบุคคลนั้นได้เปรียบหรือเสียเปรียบ ไม่ใช่ส่วนบุคคลนั้นได้หรือเสีย แต่คือน้ำพระทัยของพระเจ้านั้นเป็นอย่างไรกันแน่ พี่น้องทั้งหลาย เราจะต้องเรียนรู้ที่จะเห็นว่าเราดำเนินชีวิตอยู่บนโลก มีเพียงหลักการเดียวเท่านั้น หลักการนั้นก็คือตามพระคุณของพระเจ้า ปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระเจ้า สี่ เอเฟโซบทที่สี่ ข้อยี่สิบสาม กล่าวว่า จงเปลี่ยนความตั้งใจของท่านเสียใหม่ หรือสามารถแปลเป็น จงให้ท่านถูกเปลี่ยนใหม่ในวิญญาณแห่งความคิดของท่าน คือหัวสมองของมนุษย์จะต้องถูกเปลี่ยนใหม่ โรมบทที่สิบสองก็พูดคำพูดอย่างเดียวกัน แต่จงเปลี่ยนแปลงโดยการเปลี่ยนใหม่ของความตั้งใจ วงเล็บเปิด คำว่าความตั้งใจ สามารถแปลเป็นความคิด วงเล็บปิด ผลลัพธ์สุดท้ายก็เพื่อท่านทั้งหลายจะได้พิสูจน์รู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบ และอะไรครบสมบูรณ์ เมื่อความตั้งใจของท่านได้รับการเปลี่ยนใหม่แล้ว ท่านก็สามารถพิสูจน์จนรู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าว่าเป็นอะไร มนุษย์จะเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า หรือไม่เข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า ไม่ใช่เรื่องของวิธีการ แต่เป็นเรื่องของตัวท่านคนนี้ หลายคนเข้าใจถึงวิธีที่จะรู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า แต่ตัวของเขาคนนั้นไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเขาจึงยังไม่สามารถที่จะเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า คนประเภทไหนที่สามารถเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า นั่นคือคนที่ได้รับการช่วยจากพระเจ้าให้หลุดพ้นจากกำลังทางสมองของเขา ความคิดของท่านจะต้องถูกเปลี่ยนใหม่ ต่อมาท่านจึงจะพิสูจน์ได้ว่าอะไรคือน้ำพระทัยของพระเจ้า ท่านจะต้องจดจำเอาไว้เรื่องหนึ่งว่า ส่วนที่ร้ายกาจที่สุดในชีวิตธรรมชาติของมนุษย์ ก็คือความคิดของมนุษย์นั่นเอง กำลังของชีวิตธรรมชาติของคนบางคน อยู่ในความตั้งใจของเขา กำลังของชีวิตธรรมชาติของคนบางคน ก็อยู่ในอารมณ์ของเขา และกำลังของชีวิตธรรมชาติของคนส่วนมาก ก็อยู่ในความคิดของเขา โอ้คนที่มีหัวสมองที่ร้ายกาจ เมื่อท่านเจอกับเขา ท่านก็จะเจอกับหัวสมองของเขา เมื่อเขาเดินมาถึงหน้าท่าน ความนึกคิดของเขาก็มาแล้ว ความนึกคิดของเขาใหญ่กว่าวิญญาณของเขาเสียอีก ดูเหมือนว่าเขามีความฉลาดมาก ลักษณะพิเศษของเขาก็คือความนึกคิดของเขานั่นเอง ถ้าหากองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ตีจุดนี้ของเขาให้แตกหักเสีย ถ้าหากองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ทุบกำลังส่วนนี้ของเขาให้แตกกระจายไปเสีย ตัวของเขาคนนี้ก็ไม่มีทางที่จะรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้า ดังนั้นเราจะต้องขอให้พระเจ้าให้เราได้เรียนรู้ที่จะไม่เชื่อหัวสมองของเราเอง เรียนรู้ที่จะไม่เชื่อกำลังความนึกคิดของตัวเอง คนบางคนสามารถพูดถึงความไม่ถูกต้องของเนื้อหนัง ความไม่ถูกต้องของชีวิตธรรมชาติของเขาอยู่ตลอดเวลา แต่เขายังคงมีความล้ำค่าต่อความนึกคิดของเขา มีความล้ำค่าต่อการมองของเขา และมีความล้ำค่าต่อชีวิตธรรมชาติของเขาอยู่ ถึงแม้ปากของเขาจะพูดอย่างนั้น แต่ว่าในใจของเขายังเต็มไปด้วยความนึกคิดของเขาเอง เต็มด้วยความฉลาดของเขาเอง และมักจะคิดว่าการมองของเขาดีกว่าคนอื่น วิธีของเขาเหนือกว่าของคนอื่น ความฉลาดของเขาไม่ได้ถูกพระเจ้าหรือทำลาย ความนึกคิดของเขาไม่ได้ถูกพระเจ้าจัดการ ดังนั้นเขาจึงไม่มีวิธีที่จะรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้า บางคนนั้นปากของเขาเต็มไปด้วยคำว่าน้ำพระทัยของพระเจ้า แต่แท้ที่จริงแล้วเขาไม่รู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าเลยแม้แต่น้อย เราจะต้องรู้ว่าถ้าหากตัวของคนคนนี้ไม่ถูกต้อง ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ พระเจ้าต้องทำงานที่แท้จริงบนตัวเราด้วยกางเขน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการเปลี่ยนใหม่แห่งความคิดของเรา พระเจ้าจะทรงทุบตีมนุษย์คนเดิมของเราให้แตกกระจาย เพื่อทำให้เราไม่คิดว่าตัวเองมีความฉลาดต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์อีก ไม่คิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นอีก หลังจากที่หัวสมองของท่านถูกจัดการแล้ว ท่านก็สามารถพิสูจน์จนรู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า ท่านก็สามารถรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้า หลายครั้งทีเดียวที่ปัญหาก็อยู่ที่ความนึกคิดของมนุษย์ แทนที่น้ำพระทัยของพระเจ้า ดังนั้นหัวสมองของเราต้องได้รับความรอด ไม่มีใครที่ไม่รู้จักกางเขนแล้วสามารถที่จะรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้า ดังนั้นปัญหาทั้งหมดก็เป็นปัญหาของกางเขนอีก ท่านรู้จริงหรือไม่ว่ากางเขนได้จัดการกับชีวิตธรรมชาติของท่าน ท่านรู้จริงหรือไม่ว่าพระเจ้าทรงจัดการกับตัวของท่านอย่างไร จนวันหนึ่งพระเจ้าทรงเมตตาท่านนำตัวของท่านไปถึงขั้นหนึ่ง ให้ท่านเห็นความไม่น่าเชื่อถือของตัวท่านเอง เห็นความไม่น่าเชื่อถือของความนึกคิดของท่าน เพื่อทำให้ท่านไม่เชื่อตัวเองอีก ไม่มีความล้ำค่ากำลังธรรมชาติของท่านอีก ในเวลานั้นท่านจะมีความชัดเจนต่อเรื่องราวหลายอย่าง ดังนั้นเมื่อใดที่ชีวิตธรรมชาติของเราถูกพระเจ้าจัดการแล้ว เมื่อนั้นเราก็เริ่มมีความชัดเจนต่อน้ำพระทัยของพระเจ้า ห้า โรมบทที่แปดข้อห้าถึงข้อหก ตามภาษาเดิมสามารถแปลเป็น เพราะว่าคนที่ดำเนินตามเนื้อหนัง ก็คิดแต่สิ่งที่เป็นของเนื้อหนัง แต่คนที่ดำเนินตามวิญญาณ ก็คิดแต่สิ่งที่เป็นของพระวิญญาณนั้น เพราะว่าความคิดที่ตั้งอยู่ในเนื้อหนังก็คือความตาย และความคิดที่ตั้งอยู่ในวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข อะไรคือความคิดที่ตั้งอยู่ในเนื้อหนัง ความคิดที่ตั้งอยู่ในเนื้อหนังมีลักษณะพิเศษอยู่ประการหนึ่ง นั่นคือเชื่อตัวเอง อะไรก็รู้ และอะไรก็มีความมั่นใจ ความคิดที่ตั้งอยู่ในวิญญาณก็มีลักษณะพิเศษอยู่ประการหนึ่ง นั่นก็คือไม่เชื่อตัวเอง อะไรก็ไม่กล้าพูด อะไรก็รู้สึกตัวสั่น ความคิดที่ตั้งอยู่ในเนื้อหนังวุ่นวายมาก เร็วมาก คิดว่าตัวเองมีความฉลาดมาก แต่ไม่มีการพักสงบ ผลลัพธ์ก็คือความตาย ความคิดที่ตั้งอยู่ในวิญญาณไม่ได้ถูกสติปัญญาธรรมชาติบังคับบัญชา แต่ถูกคำสั่งของพระเจ้าบังคับบัญชา โดยไม่มีความมั่นใจในเนื้อหนังเลยแม้แต่น้อย ไม่กล้ามองดูตามหัวสมองของตัวเองแม้แต่น้อย ผลลัพธ์ก็คือชีวิตและสันติสุข ดังนั้นหัวสมองของเราต้องได้รับความรอด เราจึงไม่ถูกความคิดที่ตั้งอยู่ในเนื้อหนังของเราบังคับบัญชา แต่สามารถมีความคิดที่ตั้งอยู่ในวิญญาณ และผลลัพธ์ก็คือชีวิตและสันติสุข หก เปาโลกล่าวว่าเราได้ประพฤติตัวในโลกไม่ใช่ตามความฉลาดของเนื้อหนัง แต่ตามพระคุณของพระเจ้า และการประพฤติของเราที่มีต่อท่านทั้งหลายก็ยิ่งเป็นเช่นนี้ ขอให้สนใจประโยคสุดท้าย การประพฤติของเราที่มีต่อท่านทั้งหลายก็ยิ่งเป็นเช่นนี้ ชาวโครินโตเป็นคนฉลาด แต่เปาโลว่าเราได้ประพฤติตัวในโลกไม่ใช่ตามความฉลาดของเนื้อหนัง แต่ตามพระคุณของพระเจ้า และการประพฤติของเราที่มีต่อท่านทั้งหลายก็ยิ่งเป็นเช่นนี้ ขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อเราพบกับคนที่มีความฉลาด เราก็ยิ่งไม่ต้องใช้ความฉลาด เมื่อเราพบกับคนที่ยิ่งคิดเป็น และยิ่งคิดทบทวนเป็น เราก็ยิ่งไม่ต้องใช้ความฉลาด เราประพฤติตามพระคุณของพระเจ้า สำหรับเรื่องของคริสตจักรเรายิ่งต้องเป็นเช่นนี้ เรายิ่งไม่ต้องใช้สติปัญญาของมนุษย์ และยิ่งไม่ต้องใช้ความฉลาดของมนุษย์ เหตุฉะนั้นเราจงเรียนรู้บทเรียนบทหนึ่ง นั่นคือในเรื่องราวฝ่ายวิญญาณ อย่าได้นำเอาหัวสมองฝ่ายโลกของท่านเข้ามา หัวสมองฝ่ายโลกของท่านนั้น มีประโยชน์ในเรื่องอื่นๆหรือไม่ เราไม่รู้ แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่เรารู้ นั่นก็คือหัวสมองฝ่ายโลกของท่านนั้น ไม่มีประโยชน์ในเรื่องราวฝ่ายวิญญาณอย่างแน่นอน วิธีฝ่ายโลก ความฉลาดหลักแหลมฝ่ายโลก ฝีมือฝ่ายโลก และสติปัญญาฝ่ายโลกของท่าน อาจจะมีประโยชน์ในเรื่องราวทุกอย่าง แต่ในเรื่องราวฝ่ายวิญญาณไม่มีประโยชน์อย่างเด็ดขาด ในบ้านของพระเจ้านั้นไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ หรือความฉลาดของมนุษย์สามารถทำได้ดีกว่า แต่อยู่ที่ว่านั่นเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือไม่ ที่นี่มีเพียงเรื่องเดียวเท่านั้น ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับว่าคนอื่นพูดอย่างไร คนอื่นคิดอย่างไร แต่ขึ้นอยู่กับว่าพระเจ้าทรงตรัสอย่างไรบ้าง เราจะต้องพูดกับพระเจ้าว่า ข้าแต่พระเจ้า พระองค์จะทรงชี้แนะวิธีอะไรกับเรา นอกจากวิธีที่พระองค์ทรงชี้แนะแล้ว เราไม่อาจที่จะมีวิธีอื่นๆอีก เราจะต้องเรียนรู้ที่จะปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ไม่ใช่ตามความฉลาดของเราเอง เมื่อเราปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระเจ้านั้น เราเฝ้าหวังพระเจ้านำพาให้เราผ่านปัญหาที่เกิดขึ้น เนื่องจากการปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วย ตั้งแต่นี้ไป เราขอต่อพระเจ้าให้เราประพฤติตัวในโลก ไม่ใช่ตามความฉลาดของเนื้อหนัง แต่ตามพระคุณของพระเจ้า เพื่อมาปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระเจ้า จบตอนที่เก้า สวมหมวกเหล็กแห่งความรอด จากหนังสือ สิบสอง ตะกร้าเล่มที่หนึ่ง โดยวอชแมนนี หนังสือเล่มนี้พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจหนังสือเล่มนี้ กรุณาติดต่อ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ หก ห้า เจ็ด เจ็ด แปด หรือ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ หก ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า หรือ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ หก ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง